การสามสิบสองผมเป็นเราหรือเปล่าเวลาตัดผมตะ ตัดผมทิ้งไปเราหายไปกับผมหรือเปล่า เราก็ยังอยู่ถอนฟันออกมาเอาฟันทิ้งไปเราก็ยังอยู่ ตัดเล็บมันเราก็ยังอยู่ สมัยนี้เปลี่ยนหัวใจเราก็ยังอยู่ใช่ไหมเปลี่ยนตับเปลี่ยนไตเราก็ยังอยู่ เราไม่ได้ อยู่ที่ในร่างกายเลยไม่ได้อยู่ที่อวัยวะสามสิบสอง เราอยู่ที่ความคิดเนี่ยพระเจ้าว่าอ๋อเราคิด พอคิดว่าเรามันก็เลยเชื่อตามที่เราคิดขึ้นมา คิดว่าร่างเหมือนคนที่คิดว่าโลกนี้แบนเห็นไหม ก็เชื่อตามความคิดของตน เวลานั่งสมาธิหยุดคิดเราหายไปไหนไม่มีเราแล้วสิเพราะตัวคิดมันหยุดคิดเนี่ย เหลือแต่ตัวรู้ พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่า ตัวเรานี้ก็คือตัวรู้เท่านั้นเอง ที่มีลูกน้องคอยรับใช้เราคือตัว เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ พอเราใช้ความคิดเราก็เลยคิดว่าเราเป็นนู่นเป็นนี่นอกจากเป็นตัวเราแล้วยังเป็น หญิงเป็นชายเป็นสวยหรือไม่สวย คิดไป เป็นแค่ความความคิดเท่านั้นเอง ความจริงมันอาจจะไม่ได้เป็นตามที่เราคิดก็ได้การที่เราคิดว่า ร่างกายเป็นเราเนี่ยมันไม่เป็นเรา มันไม่ตรงกับความเป็นจริง ถ้าลองค้นคว้าหาดูแล้วศึกษาดูแล้ว ก็จะเห็นว่าร่างกายนี้มันเป็นดินน้ำลมไฟ เป็นเหมือนต้นไม้ต้นไม้กับร่างกายนี้ไม่ต่างกันนะ ทำมาจากดินน้ำลมไฟเหมือนกัน ต้นไม้มันโตขึ้นมาได้อย่างไร มันก็มีดินคอยให้ อาหารมัน มีน้ำคอยให้อาหารมัน มีอากาศให้มันหายใจ มีความร้อน ถ้าต้นไม้ไปปลูกในที่ขั้วขั้วโลกเหนือมันจะขึ้นไหม ไม่ขึ้นหรอกมันไม่มีความร้อน ไปปลูกที่ทะเลทรายมันก็ไม่ขึ้นอีก เพราะมันไม่มีน้ำมันต้องมีธาตุทั้งสี่ครบบริบูรณ์ มันถึงจะทำให้มีต้นไม้มีร่างกายปรากฏขึ้นมาได้ ร่างกายของพวกเราไม่ไม่ไม่มีวันที่จะไปเกิดในทะเลทรายได้ เกิดก็ตายถ้าพ่อแม่ไปอยู่ในทะเลทรายเดี๋ยวก็ตาย ไม่มีน้ำไม่มีอะไรให้มาดื่ม ถ้าไปอยู่ขั้วโลกเหนือก็ต้องอยู่แบบเอสกิโม นี่คือ ขันธ์ห้าเนี่ยเป็น เป็นตัว ที่ประกอบให้ให้มีชีวิตของพวกเราขึ้นมา แต่ชีวิตของพวกเรานี้ไม่ใช่ของเราขอให้เข้าใจไว้ ชีวิตของพวกเราเป็นของธรรมชาติ เพราะเรายืมมาจากธรรมชาติ เรายืมมาจากดินน้ำลมไฟ ร่างกายนี้เรายืมมาจากดินน้ำลมไฟ เดี๋ยววันหนึ่งดินน้ำลมไฟเขาจะมาขอคืนไป ดินก็จะมาขอเอาดินกลับไป ลมก็จะขอลมกลับไปไฟก็จะขอลมกลับไป เวลาร่างกายตายนี่ลมก็กลับไปหาลมใช่ไหม น้ำก็กลับไปหาน้ำ ไฟก็กลับไปหาไฟ ดินก็กลับไปหาดิน นี่คือสิ่งที่เราต้องสอนใจ ที่ท่านเรียกว่าอนัตตาเนี่ยขันธ์ห้าเป็นอนัตตา รูปคือร่างกายนี้เป็นอนัตตา เป็นดินน้ำลมไฟ เป็นอนิจจังไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆมีเกิดแล้วต้องมีดับ มีเจริญแล้วต้องมีเสื่อม อนัตตาไปสั่งไปห้ามเขาไม่ได้ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เป็นเหมือนกันเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆ